ดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
เอาพี่น้อง
โอ้ เป็นมือที่ว่าอันที่ล่าหันสิได้กลับบ้านเด้อพี่น้องอันใบอันเห็ดชั่วคราวมาได้แต่สองมือเป็นมือที่สามจึงได้กลับพี่น้อง
อ่า แม่นครับ มึงสัมภาระเพิ่นพี่น้อง
ต้อง ได้สลอปฏิเหตุบัตรสปอร์ตเลยพี่น้องอืม
อ่า
ถ้าว่าคุณแม่เพิ่นสิเฮ็ดพาสปอร์ตให้พี่ล่าอยู่แต่ว่าเรื่องที่ว่าเรื่องพอน้องคิงนี่ว่าเป็นหยังพี่ล่าจึงบ่ไปเพราะว่าหนึ่งมากก็เฮ็ดบัตรชั่วคราวมาแน่เนาะระยะเวลามันสั้นให้พี่ล่านะ
อืม อืม
รอให้พาสปอร์ตมาก่อนแต่ว่าคือคือกับน้องมุมบิ้มหั่นแหละคือว่าแหละก็ยังสิได้ไปหาคือเก่า
อันน้องบุ๋มบิ๋มนี่เขาต้องหาซื้อหาหยังหาข้อมูลก่อนเนาะ
อ่า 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 อ่าแม่นมันอาจสิลืมคนซอกซอยก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันก็นานเนาะ
ถ้าถ้าอันนั้นเพิ่นก็ อืม
นี่ก็เฮาก็บ่ได้ติดต่อเด้เปลี่ยนอันเบอร์ลาวแล้วก็พ่อของมุมบิ้มอาจก็โทรไปอาจสิบ่ติดเพราะว่าเฮาเปลี่ยนเด้เฮาไปมีแฟนคนลาวแล้วก็เฮาเปลี่ยนเด้อืม
บอกง่ายๆต่างคนต่างเดินชีวิตไผมันมันก็บ่ได้เก็บไว้เนาะ
นะ มันก็
เบอร์โทรเบอร์โทรอย่างนี้
นั่นแหละมันสิบ่ได้ค่อยได้ใส่ใจกัน
อืมบ่ได้ใส่
คือเรื่องอันพ่อน้องคิงนี่เป็นหยังจึงว่าอยากให้ไปหากะมันกะหนึ่งมากกะเรื่องเรื่องใบใบชั่วคราวเฮานี่แหละมันระยะสั้นนะนะพี่น้องอีกหนึ่งก็ต้องกลับมาใหม่ก่อนก็ต้องได้ไปหาอยู่แน่นอน
<laughs> อ่า แม่น
อืม แต่ว่า ว่าคิดถึงบ่หรือว่าบ่คิดถึงอันเรื่องอัน
ได้ของยัง
ก็ก็คิดว่าที่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นก็ให้เอื้อยก็หลายโตเลยเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นเสื้อกันหนอกกันหนาวเพิ่นสิถึงช่วงหน้าหนาวอืมไกลมาเยือนแล้ว
เออ เออ
เพิ่นก็ให้เอื้อยเสื้อผ้าที่ว่าจะเอาเมื่อให้บักเทิกทั้งหลายอยู่อยู่บ้านแน่พี่น้องเอ้ย
พี่
เสือยืดเบาเพชร
ก็หลายเต็ม อืม
มีอยู่ประมาณห้าสิบโตนะ
อืม
<laughs> เสื้อคอยืดเสื้อหยังมีครบเบิดเด้อพี่น้อง
ว่า ได้เอาลำโพงไปนำเด้อพี่น้อง
เออ
มีลำโพงอ่ะ
ก็ที่ มีกระเป๋าเป้ของโปรดของเพิ่นนี่แหละอันของน้องสาวให้นี่เพิ่นให้
<laughs> อ่า
ของโปรดเลยแหละเป่าโปรดเลย
อ่า
อ่ากระเป๋าโปรดครับ
แหละเป่าไปนะ
อืมก็ พี่ล่าก็มักนำเด้
ใส่มาสองสามปีแหละ
สีนี่น่ะมันสิพายเป้ไปเที่ยวได้พกได้
อืม เออ
ยัง
เนาะอ่า
แต่ว่าพี่หลาก็เราเฮ็ด
ไม่ไหม้เลยเนาะ
อืม
พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วก็สิมาเที่ยวมาเล่นน้ำลูกน้ำลิลลี่น้ำน้องคือเอาล่ะพี่น้อง
ยังสิมาอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ
เมื่อวานนี่พี่น้องมันถามมาเพิ่นว่า
อ่า
บ่าวเพชรลองทำคลิปถ่ายป้าลาให้ป้าลาพูดให้ฟังแน่ว่า กับพ่อน้องขิงเป็นจังไดคือว่าไปเล่นน้ำกันโน่นนี่นั่นล่ะบ่าวเพชรก็เลย ตื่นเช้ามาพอดีป้าลาเราก็สิได้กลับมื้อนี้ก็เลย สิเฮ็ดคลิปให้ป้าลาอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเองเลยบ่าวเพชรก็บ่จักน้ำป้าเนาะป้าลาเราก็เลยเว้าไปแล้วเหตุผลที่เป็นหยังบ่ได้ไปเนาะป้าลาเนาะ
เออยังสิกลับมาใหม่ก่อนเห็นพาสปอร์ตก่อนมันจึงว่าเยือนยาวแน่เนาะมันก็ยังว่าได้เที่ยวนานแน่อันนี้แค่ระยะสั้นเนาะใบชั่วคราวห่นึ่ง
เออ แม่น แม น
เพิ่นให้อยู่นานบ่ได้เด้
เอาบ่ได้เบิ่งผลงานดูถ้าได้อิหยังเมียรอบนี่
เออ โอ้มีกางเกงพร้อมได้คุณแม่เพิ่นว่ากางเกง
บ่ได้อิหยังไง
คิงเอ้ย
แพรมันนี่
ละคิงเอ้ยอันมียางไทยบ่ลูกเอามาให้สาว
เออ
เพราะว่า
ในกระเป๋าอีแม่นะ
เพราะว่าพี่ล่าเป็นคนตัวเตี้ยเนาะแล้วเพิ่นก็ขี่ไปตัด
ในกางเกง เออ คันสิเว้ากันน้องเย่ซ้ำกันหมดสามสาว <laughs> ใส่เดียวกันแต่ว่าไอ้หลานเราผอม
คุณแม่เพิ่นสิไปตัดขาให้
เออ เออ
ก็ตัดขาขึ้นนิดนึงเป็นพวกแพรมันนี่เนาะอืม
เออครับ
เป็นที่ว่าใส่แล้วก็สุภาพดอกกางเกงเนี่ยแล้วก็ซักง่ายเนาะอืม
อืม อืม
ก็เยอะแยะแหละเพิ่นน้องให้ฮะอืมเสื้อผ้าน่ะ มาไปก็
บ่มี
น่ะ งามเนาะ
เออ จากบ่าวเพชรได้สัมผัสปลาหลาได้เล่นน้ำเหล้านี่เล่าเป็นคนอารมณ์ดีนะพี่น้องเป็นคน
ในกระเป๋าเราบ่มีบ่ ถามเราดูแม่ดู
<laughs> ล่าเริงแจ่มใส
กระเป๋า
มักคุยอยู่ค่
ถามเรามียางไทย
มักคุยเด้
ะ
บ่ได้มัดผมอีมานาง
อพี่น้อง มักคุยมักโอ้ยน้องส่วนเว้าอ้ายส่วนเว้านี่
มักคุย
ในน้ำป่าเนาะกับน้องเขยเนาะเว้ากันนี่เว้ยพี่น้องเมื่อคืนนี่เฮ็ดแนวกินนั่นเมนูลาบไก่น้ำกัน
อืม นั่นล่ะ
<laughs> เว้าเองก็ถามหลังไม่เนาะแล้วก็เว้าให้ฟัง
ที่จะ แม่นิ่มกะย่องอยู่นั่นแหละว่าเออแซ่บแซ่บแซ่บเป็นว่าอาหารลาวเพิ่นว่า
เออ แม่น โอ้ปลาหลาไปเบิ่งคอมเมนต์นั่นว่า
อืม อืม
เออเพิ่นย่องว่าหลาสิเด้เฮ็ดแนวกินแซ่บอีเด้พี่น้อง เออเพิ่นอันโชว์ฝีมือในการลาบไก่ต้มไข่เมื่อคืน
ที่แรกว่าจะให้น้องมนต์มาช่วยว่าเออพี่ทำเอง
อืม อืม
ว่านั่งคุยกับแม่นิ่มก่อน
ครับ เอาพี่น้องกัน
เนี่ย
วันนี้มื้อนี้ก็สิได้ไปส่งเอี้ยเนาะปลาหลาเนาะ
แมน
ได้ได้ยังแน่
เยอะแยะเลยมันอะไร
แม่นได้ของเตรียมครับ
จะเอาให้ฮะ
บ่มีบ่
อืม
อันเอียงอันตุ้มนี่เหรอ
มึงแม่ของผม
ตุ้มหน้าตรง
แม่สิไปตัดขา
ตัดขาเอาเด้อ
อืม
อ๋อ
งามเด้อเออก็มักนุ่งแบบนี้แหละมันก็ซักง่ายอืม
มันเรียบร้อยกางเกงแบบนี้ค่ะ
อืม
อืม
ใส่แล้วมันเรียบร้อยดี
อืม
อันนี้ก็จะเป็นนันสมบัติ <laughs> สมบัติของบ่าวเพชรเอาเมื่อให้อ้ายพี่น้องคะ
อืม
ก็มีหน่อไม้ได้พี่น้องเออลืม
อู้เอาหอทำไมมานำเป็นทหาร
บ่เพชรท่านในอาบน้ำก็เลยท่านในเข้ากล้องน้ำป่า
คุณแม่ว่าเด้จะเมื่อเห็ด
สิไปอาบน้ำไปส่งเพิ่นพี่น้อง
ส้มหน่อไม้เด้ห่อส้มหน่อไม้ให้เพิ่น
เออ
อืมแม่ก็จะกิน
เอา
ก็มีขนมก็ซื้อของเจ้าก็ซื้อให้หลายอย่างเนาะเพิ่นยังบ่ได้รื้อออกมาจากตู้เย็นเด้
อืม อืม
อืม
ยัง
แม่น
ก็สิให้ได้แหละ
อืมขนมเด้
ไปได้
ขนมเด้อืม
ไปโลด
อืมเป็นยังลูก
อืม
เป็นอะไรครับ
น่าอยากน่ากินอันนี้มันเป็นสุดกระเป๋าด้วย
อืม
สุดกระเป๋าได้นี่ไง
อิ่มเลยไหม อิ่มแล้วก็นอน อิ่มแล้วก็นอน
อืม
อืมเลยใส่เครื่องของ หิวนู่นหิวนี่
ยังน้ำขิงยัง
อืม เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวจังไปส่งปลาหลา
สิ สิแบ่งปลาแห้งปลาหมึกแห้ง
อืม
อืมเออปลาหมึกแห้งนะแม่เตรียมมาให้แม่หน่อยสิ
เออ แม่ก็
เตรียมแล้วเดี๋ยวบัดเมื่อเดี๋ยวเอาเอามันอยู่ในตู้เย็นอยู่คานลื่นนะ
ก็ออกมาเลย
เอาพี่น้อง
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆเลย
อืมมาเด้อพี่น้อง
อืม
กินไม่อันกินอันเก่าเมื่อคืนนี่ละ
มัน ตัวก้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เสียดาย
มันยังแซ่บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังอร่อยอยู่ อืม
อืม อืม
อืม
ฮะจังกัดมะเขือ
อืม
คักบ่
สุดยอด มีความอร่อย คุณแม่เป็นว่ามักตัวมันเปื่อยเนี่ย มันเคี่ยวมันเปื่อยก่อนก่อนที่จะช้าว่ะ อืม กัดก่อนจ้ะ แต่มือน้องมนก่อน อืม
แซ่บเนาะ
อืม
นี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอาออกมาจากตู้แล้วก็กินเลยพอพักอันล่างแล้ว พอกินแล้วก็จะออกไปอันทำธุระ ให้แม่เฒ่ามอนเพิ่น เพิ่นมีข่าวดีได้ ข่าวดียังค่ะไปติดตามนำช่องแม่เฒ่ามอนเด้อพี่น้อง ว่าได้สำนีพอ
ก็อ่อนครับอันนี้เนาะอืม
มะเขือน่ะ พี่น้องว่าบ่จำเป็นต้องไปตัดมันถิ่มดอกก่อนที่มันที่ตัดนะพี่น้องฮู้บ่ หมดแดงไฟเต็มอยู่ในต้นมะเขือนั่นเต็มอยู่ น้ำมะเขือบ่ได้ฉีดยาเนาะ
อืม
อืม
แม่น
บัดนี้มาหน้าบัดไปเล่นไปยังมันบ่กัดลูกก็สิตัดถิ่มมาพี่น้อง
มันบ่แม่นแต่ว่าสิกัดลูกสิกัดแม่มัน
กัดแม่นั่นอีกมันเป็นคนแพ้หมดรัดก่อมันฮะ ก็เลยแบบบัดนี้ควายมันหาอยู่ในเหงามันฮะนะในเหงามะเขือน่ะ โอ้ ข่อยนะฮะเก็บมะเขือยำได้แข้งข่อยบวมเบิด
เรื่องแพ้กัน
อืมอะไร
กัดมันโป้ไปเลย
เพื่อนมุข่อยเป็นคนผิวบดีดอกเนาะเป็นคือกันเบิดทุกคน
อืม หวานนะพี่น้อง
นางอ้นน้อยคือกันเห็นว่าเราเป็น
อืม
อืมลืม มันฝากกระเป๋าไปหาอ้นน้อยนำเด้อ
อืม
กระเป๋าคนน่ะ เจ้าคนสิเอายังเนาะบ่ได้โทรถาม มันอยากกินยังเด้เนาะนางอ้นเนาะ
เอาแล้วแม่
ที่แซ่บเนาะอุ่นมันหอนเลยล่ะ
แม่น
เมื่อคือแก้วต้มไก่ลาบไก่เนาะ
ลาบไก่แซ่บปานนี้เด้อ พาเห็ดกับข้าวขายบ่น้อ
เออเฮ็ดแบบนั้น แต่มีเงินลงทุน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดร้านเล็กๆเปิดกับข้าวขาย ริมทาง
เฮ็ดกับข้าวเลาะขายในกลางบ้านนี่ดีกว่า ขี่สามล้อเลาะเฮ็ดสามล้อเลาะขาย
ในนั่นบ่
เออ
อ่ะตามประสงค์ของน้องก็แล้วกัน
อืม ข้อยสิหารายได้ให้เจ้า
อ่า
ข้อยสิเป็นทุนให้ให้เจ้าสิเฮ็ด
อ่า
ข้อยไปขายกับข่อยข่อยพาเลาะเนาะพี่น้องเห็นดีนำบ่
แมน
อืม
<laughs> ถูกต้องแล้วมีน้ำท่วมเนาะขายน้ำน้ำเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดกับข้าวนะเฮ็ดจักสามอย่างแต่ละมื้อเปลี่ยนเมนูคู่มื้อนะแล้วเลาะขายแบบนี้ตามกลางบ้านนะแม่ ถุงละสามสิบบาทสามสิบบาท ว่าเพื่อนว่าทางเอื้อยมาอยู่น้ำนะเพิ่นว่าเพิ่นจะมาอยู่น้ำสักพักนึง
อืม
อยากหารายได้มีรายได้นะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นอยากมาอยู่น้ำลูกเพิ่นสักพักนึงเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้วกับการเพิ่นเฮ็ดในตรงนั้นแล้วอยาก
แม่มอน บ่อยากเข้าดอก
เพิ่นอยากพักผ่อนพักผ่อนก็เลยว่าขอมาพักผ่อนน้ำน้องได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอยู่น้ำลูกแล้วข้อยก็ว่าได้อยู่ แต่ว่าอยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดทำมาหากินเฮานำแต่อยู่ซื่อๆเฮาบ่มีรายได้พี่น้องอืมข้อยก็เลยคิดไอเดียมาว่าเฮ็ดกับข้าวเลาะขายในกลางบ้านบ่ดีบ่พี่น้องว่า
อ่า แม่น่ะ
อืม รถมอเตอร์ไซค์เฮาก็มี
มันเป็นซาเล้งเนาะคือพวงซาเล้งเนาะ
อ่าใส่บ่บ่พ่วงก็ได้มาเฮาพอได้มีพ่วงเฮาก็ใส่ตะกร้า
แล้วก็เอา
แล้วก็เลาะตามบ้านตามซอยแล้วก็เลาะของเขาเฮ็ดงาน ก่อสอกก่อสร้างหั้นแหละ
อืมแม่นตามโรงงานนะ
เออ ถุงละสี่สิบบาทสามสิบบาทนะ
โอเค
พวกแกงพวกออม
อืม
เฮ็ดไปแบบนั้น
อืม
เอา
ออมเนื้อออมไก่แกงไก่
เอาเป็นเบิร์ดพวกแกงพวกอ่อม
ลาบหมู
เลาะนั่นนี่แล้วมันยังสิได้
แต่ว่าซีนน่ะเฮ็ดบ่เฮ็ดมันมันมันสูง
อ่า
อืม
แต่ราคาสูงเฮาสิบ่เฮ็ด
แมน
เฮาสิเฮ็ดพวกไก่พวกหมูหมูก็ยังแพงกว่าหมูลาบหมูแบบนี้หั้นนะ
อืม
คือไอเดียได้นี่ได้
อืม แมน
พอได้มีรายได้กำไร
เฮ็ดแนวนั้นแล้ว
กำไรถุงละสิบบาทห้าบาทสิบบาทแบบนี้ค่ะ ลองเบิ่งบ่
เนาะโอเค
อืมให้ก็อยู่ซื่อๆหั่นนะ
แมนเออบ่อยากอยู่ซื่อๆได้
อืมอืม
อืม มันเป็นมันมักเป็นคนอยู่ซื่อๆได้
หาหลอกขาย ระดับแรกเขาก็บ่เฮ็ดหลายเขาลองทดลองมันซะก่อน
เออจากสามอย่างก็เนาะอย่างละน้อย
เออเฮ็ดอย่างละอย่างละสิบถุงสิบถุงพอ
อืม แม่น
อืมเนาะพี่น้องเลาะขายบัดนี้ยามมื้อเช้า ขายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงอืมมองแล้วเขาก่อทรงก่อสร้างนะคนงานไปเฮ็ดงานน่ะ
อืมแม่น
เขาขายให้เขาได้ขายนะหาว่าอยู่อยากให้มีรายได้นะ
อืมแม่นละมน
คอยหาลงทุนให้เวลาขายมาจากทุนจากทุนคอย
อืม
กำไรก็ให้เจ้าแบบนี้นะอืม
อืม
เอาอิ่มแล้วบ่สองสาว
ค่ะพี่น้อง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจังกินไปส่งกับตอนบ่ายเนาะป้าหล่าเนาะ
ได้
แม่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคร
สวัสดีค่ะ
ับ
บายพี่น้อง